คนอย่างดีเอโก้ มาราโดน่าไม่ใช่คนที่จะเอ่ยปากชมพ่อค้าแข้งคนอื่นกันง่ายๆนะครับ ยิ่งถ้าเป็นการพูดยกให้ใครสักคนเก่งกว่าตัวเองเนี่ย มันยิ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ประโยคแบบนี้จะออกมาจากปากของพระเจ้าอย่างเขา และถ้าวันหนึ่งเขาจะครึ้มอกครึ้มใจแสดงความชื่นชมเพื่อนร่วมอาชีพสักคนขึ้นมา มันก็น่าจะเป็นเหล่าบรรดาสุดยอดพ่อค้าแข้งระดับโลกที่แฟนบอลรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันดันพลิกล็อกสุดๆครับ นั่นก็เพราะชื่อที่เสือเตี้ยเอ่ยปากออกมา กลับเป็นกองหน้าโนเนมทีมชาติเอลซัลวาดอร์ที่เล่นให้กับกาดิสในประเทศสเปน โดยระบุว่านี่คือดาวยิงที่เหนือกว่าทั้งตนและเปเล่เลยด้วยซ้ำ ดีเอโก้ มาราโดน่ากำลังพูดถึงใคร วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับฮอร์เก้ กอนซาเลส หรือชื่อ AKA บนสังเวียนผืนหญ้าที่แฟนๆทุกคนเรียกขานเขากันว่า Magico Gonzalez ครับ
Tonight, you said goodbye, and I turned off my mind. All the things I used to know were thrown away. They had to go. Mind blank now.
จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงปี 1986 ครับ ภายหลังจากที่ดีเอโก้ มาราโดน่าเพิ่งจะสร้างปรากฏการณ์พาอาร์เจนตินาขึ้นครองแชมป์เวิลด์คัพจนกลายเป็นกระแส fever ไปทั่วทั้งโลก และในช่วงซัมเมอร์ที่มาราโดน่ากำลังเตรียมความพร้อม pre-season กับนาโปลีอยู่นี้เอง บรูโน่ พาสซาเรลีนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนก็ได้มีโอกาสเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศการฝึกซ้อม และก็มีจังหวะได้สัมภาษณ์ตำนานแข้งหัตถ์พระเจ้าถึงความรู้สึกที่ได้เห็นแฟนๆทัพอัสซูรานับหมื่นเข้ามาชมการฝึกซ้อมของเขาเอง แต่สิ่งที่มาราโดน่าเลือกตอบกลับมามันกลับทำให้พาสซาเรลีแปลกใจสุดๆครับ โดยกล่าวว่า คุณได้ยินเสียงเชียร์ของแฟนๆใช่ไหม พวกเขาเยี่ยมมากจริงๆ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือมันมีนักเตะคนหนึ่งที่เก่งกว่าแม้กระทั่งผมหรือว่าเปเล่ด้วยซ้ำเขาชื่อคอเก้ กอนซาเลสหรือเอลมาฮิโก และตอนนี้เขาก็ยังเล่นอยู่กับกาดิส เขาคือปรากฏการณ์ของโลกฟุตบอลอย่างแท้จริง คำตอบที่ได้รับทำเอาพาสซาเรลี่อึ้งกิมกี่ไปเลยครับ เขายอมรับว่าเขาไม่เคยได้ยินชื่อพ่อค้าแข้งคนนี้มาก่อน แต่คุณโทษอะไรพาสซาเรลี่ไม่ได้หรอกฮะที่เขาไม่รู้จัก Magico Gonzalez เพราะว่าผมและพวกเราส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่รู้จักเหมือนกันครับ แต่คราวนี้คำถามก็คือ ตกลงว่าเขาเก่งฟ้าประทานจริงๆเหมือนที่มาราโดน่าการันตีไว้ไหม และถ้าเขาเก่งขนาดนั้นทำไมเขาถึงไม่ได้เล่นให้กับทีมใหญ่ๆหรือว่าประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกับบรรดานักเตะชั้นยอดทั้งหลาย คำตอบสั้นๆที่ผมสามารถให้ตรงนี้ได้ก็คือ ก็เขาไม่อยากเป็นแบบนั้นนะครับ ฮอเก้ อัลเบโต กอนซาเลส เกิดที่ซานซัลวาดอร์เมืองหลวงของเอลซัลวาดอร์ครับ โดยเริ่มต้นสร้างชื่อได้ทันทีตั้งแต่ตอนอายุ 17 กับสโมสรดังภายในประเทศอย่างแอนเทล ต่อด้วยอินดิเพนเดนเต้และก็ FAS แต่ทัวร์นาเมนต์ที่ทำให้เขาเนื้อหอมฟุ้งจนไปเตะจมูกบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปจริงๆ ก็คือการติดทีมชาติเอลซัลวาดอร์ไปลุยรอบสุดท้ายศึกเวิลด์คัพ 1982 ที่ประเทศสเปนครับ โดยถึงแม้เอลซัลวาดอร์จะแพ้รวดทั้ง 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม แถมหนึ่งในนั้นยังเป็นการโดนฮังการีถล่มเละ 10-1 แต่ฮอเก้ กอนซาเลสที่ตอนนั้นอายุ 24 ก็ได้ลงเล่นครบทั้ง 3 นัดในรอบแบ่งกลุ่มฮะ และโชว์ฟอร์มส่วนตัวได้อย่างน่าจับตามองในระดับที่สามารถทำให้ทั้งบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์แมง แอตเลติโกมาดริด ฟิออเรนติน่า และซามโดเรียออกมาล่าตัวเขาพร้อมๆกันได้ในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆสำหรับทีมชาติที่โชว์ฟอร์มห่วยแตกในบอลโลกได้ขนาดนี้ครับ ในบรรดาตัวเลือกทั้งหมดนี้ ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่พวกเขาก็น่าจะเลือกย้ายไปซบทีมใดทีมหนึ่งที่ว่าแน่นอนฮะ แต่ฮอเก้ กอนซาเลสกลับทำเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยการเลือกเซ็นสัญญากับทีมเล็กๆในศึกอเดลันเต้สเปนอย่างกาดิส โดยในฤดูกาลแรกเขาจัดการรัว 15 ประตูพากาดิสเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลาลีกาได้สำเร็จ และกลายเป็นแข้งขวัญใจแฟนๆได้แทบจะทันทีด้วยลีลาการเล่นที่เร้าใจสุดๆจนได้รับสมญานามว่า มาฮิโก หรือถ้าสะกดในภาษาอังกฤษก็จะอ่านได้ว่า Magico ที่แปลว่าเวทมนต์นั่นเองครับ แต่ถึงกระนั้นกาดิสก็ไม่สามารถรักษาสถานะของตัวเองในลีกสูงสุดได้ โดยถูกถีบร่วงตกชั้นแบบทันควันหลังจากขึ้นมาสูดอากาศในลาลีกาได้เพียงแค่1ฤดูกาล แต่ถึงจะตกชั้นนะครับ ตอนนี้ชื่อของมาฮิโก กอนซาเลสกลายเป็นชื่อดาวยิงเนื้อหอมของโลกฟุตบอลอย่างเต็มตัวแล้วฮะ โดยเฉพาะบาร์เซโลนาที่แสดงความสนใจเข้ามา แต่ก็ยังไม่กล้าจับเซ็นสัญญาเลยสักทีเดียว เนื่องจากเป็นกังวลเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของเขาที่ชอบปาร์ตี้ และมีวินัยในการฝึกซ้อมที่หย่อนยานสุดๆ นั่นก็เลยทำให้บาร์ซ่ายื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้มาฮิโกมาร่วมฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นด้วยกันที่สหรัฐอเมริกา อารมณ์คล้ายๆทดสอบฝีเท้าอะไรแบบนั้นแหละครับ ซึ่งมาฮิโกก็ตอบรับข้อเสนอนี้นะฮะ แถมยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมร่วมกับมาราโดน่าอีกต่างหาก จนแฟนๆเขาแอบเพ้อกันไปไกลว่าพวกเขากำลังจะมีมาราโดน่าอยู่ในทีมพร้อมกัน2คน แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่ความฝันครับ และจุดเริ่มต้นการล้มโต๊ะเซ็นสัญญามันก็มีที่มาจากตัวของมาราโดน่าเองเนี่ยแหละฮะ โดยเกิดขึ้นในระหว่างที่นักเตะทุกคนกำลังพักผ่อนอยู่ในโรงแรม แต่แล้วอยู่ดีๆเสือเตี้ยก็ดันทะลึ่งไปกดสัญญาณเตือนไฟไหม้ หวังแกล้งเพื่อนและคนในโรงแรมให้ตกใจวิ่งหอบข้าวหอบของลงมากันแบบหัวซุกหัวซุน ซึ่งคนทั้งโรงแรมเขาก็ออกกันมาหมดจริงๆแหละครับ จะเว้นไว้ก็เพียงแต่มาฮิโก กอนซาเลสฮะ ที่เก็บตัวเงียบในห้องไม่ไหวติ่งใดๆทั้งสิ้น จนมีเจ้าหน้าที่ไปเคาะเรียกหน้าห้องแล้วพบว่าเจ้าตัวนอนกกอยู่กับผู้หญิงอยู่ถึง2คน ซึ่งก็ไม่มีรายงานระบุแน่ชัดนะครับว่าทำไมมาฮิโก้ถึงไม่พาตัวเองออกมาจากโรงแรม ทั้งๆที่เขาก็น่าจะได้ยินสัญญาณไฟไหม้เหมือนกัน แต่มันก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างพูดต่อๆกันมาครับว่ามาฮิโก้น่าจะไปแอบรู้มาว่ามาราโดน่าวางแผนจะแกล้งเพื่อนในทีมอะไรแบบนั้นฮะ เขาก็เลยนอนเล่นในห้องกับสาวๆต่อโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ประเด็นก็คือพอเหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ของสโมสรบาซ่าก็เลยทราบทันทีเลยไงครับ ว่า Magico Gonzalez ไปแอบหิ้วสาวๆมาขึ้นโรงแรม แถมยังกินดื่มกันเต็มที่อีกต่างหาก นั่นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เซซ่า ลุยส์ เมนอตติ กุนซือของบาร์เซโลนาณเวลานั้น ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะไม่เซ็นสัญญานักเตะเสเพลแบบ Magico Gonzalez เข้าสู่ถิ่นคัมป์นูอย่างแน่นอน ลองนึกกันดูเล่นๆนะครับ ว่าถ้าหากมาราโดน่าไม่เล่นแผลงๆไปในวันนั้น บางทีบาร์เซโลนาอาจจะตัดสินใจเซ็นสัญญาคว้าตัวมาฮิโก้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วใครจะรู้ครับว่าหลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นได้อีกบ้าง แต่ถึงจะฟาวกับบาร์ซ่า มันก็ยังมีทีมดังๆที่ตามจีบเขาอีกเพียบนะฮะ โดยเฉพาะ PSG ที่พยายามครั้งแล้วครั้งเล่าในการคว้าตัวมาฮิโก้มาเสริมความแข็งแกร่งให้ได้ แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธกลับไปทุกครั้งเหมือนเดิม โดยให้เหตุผลว่าพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ และอากาศก็หนาวเกินด้วย เขาขี้เกียจจะเรียนรู้ ขี้เกียจปรับตัว เขาไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตที่ปารีส เอาง่ายๆก็คือเขาไม่ชอบประเทศฝรั่งเศสนะครับ สุดท้ายพอคิดไปคิดมา มาฮิโก้ก็เลือกอยู่กับกาดิสเหมือนเดิม แต่คราวนี้ชีวิตของเขาไม่แฮปปี้แล้วครับ เนื่องจากเขาดันไปมีปัญหาส่วนตัวกับกุนซือของทีมณเวลานั้นเพิ่มเติมด้วย จนถึงขั้นถูกปักป้ายขายทิ้งในช่วงเดือนมกราคม ก่อนที่สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นทีมอย่างเรอัลบายาโดลิดที่คว้าตัวเขาไปครองเมื่อปี 1985 ซึ่งนั่นถือเป็นการตัดสินใจที่พลาดสุดๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาครับ เพราะเขาถูกส่งลงสนามที่บายาโดลิดไปแค่ 9 นัดเท่านั้น แล้วก็ยิงไปแค่ 2 ประตู มาฮิโก้ปรับตัวให้เข้ากับชีวิตที่บายาโดลิดไม่ได้เลยฮะ เขาเป็นนักเตะที่มีปัญหาเรื่องความประพฤติเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาไม่ใช่คนที่ชอบซ้อมหนัก เขามาซ้อมสายเป็นประจำไม่ว่าจะตอนเล่นอยู่กับทีมไหนๆ เขาไม่ pressing ไม่ลงมาช่วยเกมรับ ไม่กินคลีน ไม่เข้าฟิตเนส นอกสนามเขาชอบปาร์ตี้ ชอบดื่มเหล้า ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆทีมรับไม่ได้ เช่นเดียวกับบายาโดลิดที่ก็ขอจบช่วงเวลากับเขาไว้เพียงแค่1 ปีเท่านั้น นักเตะแบบมาฮิโก้เนี่ยเอาใจยากมากๆครับ แต่มันก็เป็นโชคดีฮะ เพราะมันยังมีทีมเก่าของเขาอย่างกาดิสที่หยิบยื่นโอกาสให้อีกครั้ง พร้อมแต่งตั้งเงื่อนไขพิเศษป้องกันไม่ให้แข้งชาวซาวาดอเรียนรายนี้งอแง นั่นก็คือเขาจะได้เงิน 700 US ดอลลาร์ในทุกๆเกมที่ลงสนาม และมันก็ได้ผลชะงัดเลยครับ Magico Gonzalez สร้างผลงานในรอบที่ 2 กับกาดิสจนถูกจดบันทึกให้เป็นตำนานแข้งของสโมสรแบบจริงๆจังๆ โดยตลอดช่วงเวลาราวๆ 8 ฤดูกาลที่เขาค้าแข้งให้กาดิสทั้ง 2 รอบ Magico Gonzalez หวดไป 57 ประตู เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่บางครั้งจำนวนประตูมันก็ไม่ใช่สิ่งที่วัดคุณค่าของนักเตะชั้นยอดเสมอไปฮะ และถ้าใครเห็นลีลาการกระชากลากเลื้อยลีลาการยิงประตูสารพัดรูปแบบของเขา แฟนบอลจะสัมผัสได้เลยครับว่าเขาเป็นกองหน้าที่มีเสน่ห์แค่ไหน และมาราโดน่าก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับที่แอบติดตามผลงานของเขามาตลอด ทั้งจากตอนบอลโลก 1982 เรื่อยมาจนถึงช่วงค้าแข้งให้กาดิส โดยมาราโดน่านั้นถึงขั้นเคยยอมรับเองกับปากนะครับว่านี่คือแข้งที่มีฝีเท้าโหดที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เขาเคยเห็นมาในชีวิต แถมในช่วงของการฝึกซ้อม เสือเตี้ยเองก็เคยพยายามลอกเลียนสไตล์การเล่นของ Magico Gonzalez บางอย่างเลยด้วยซ้ำ ซึ่งเขาบอกว่าเขาทำตามไม่ได้ด้วยนะฮะ คุณก็ลองคิดดูแล้วกันครับ ว่าขนาดฝีเท้าระดับพระเจ้าประทานอย่างมาราโดน่าทำไม่ได้ แล้วใครมันจะไปทำได้ครับ ควนโคเซ่ซานโดกัน อดีตเพื่อนร่วมทีมของ Magico Gonzalez ที่กาดิสและอดีตแข้งของเรอัลมาดริดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เอ่ยปากการันตีด้วยความมั่นใจว่าถ้าหากวัดกันแบบปอนด์ต่อปอนด์ดาวยิงทีมชาติเอลซัลวาดอร์มีฝีเท้าที่เหนือกว่ามาราโดน่าแน่นอน มันเหมือนกับว่ามาฮิโก้คือมาราโดน่าในเวอร์ชั่นที่มีเท้าขวาและเท้าซ้ายที่ร้ายกาจเท่าๆกัน แต่สิ่งที่ทำให้มาฮิโก้ขึ้นไปไม่ถึงระดับ world class ก็คือเขาไม่ใช่คนที่หมกมุ่นกับฟุตบอลขนาดนั้นฮะ เขาไม่มีวินัย ไม่มีความเป็นมืออาชีพมากพอ แถมยังเล่นฟุตบอลตามอารมณ์ของตัวเอง วันไหนที่เขาอารมณ์ดีมันจะเหมือนกับว่ากาดิสมีผู้เล่นมากถึง 12 คน แต่ถ้าวันไหนเขาเซ็งๆขึ้นมา มันจะกลายเป็นว่ากาดิสเล่นกันแค่ 10 คนทันทีครับ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะอยากพูดต่อว่า Magico Gonzalez เอาพรสวรรค์ของตัวเองไปโยนทิ้ง Magico Gonzalez ไม่เติมเต็มศักยภาพของตัวเองอย่างน่าเสียดาย อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ เอาจริงๆมันก็เป็นหนึ่งในมุมมองที่เข้าใจได้นะ อารมณ์คล้ายๆกับวาทะที่หลายๆคนเคยพูดว่าอัลวาโร เรโคบาจริงๆแล้วเก่งพอจะคว้าบัลลงดอร์ แต่เขาแค่ขี้เกียจจะทำมัน แค่นั้นเอง คือสำหรับคนที่คลั่งบอลมากๆมันอาจจะฟังดูผิดนะครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะเสียสละทุกอย่างในชีวิตให้กับเกมลูกหนังขนาดนั้นนะ เรโคบาบอกกับตัวเองว่าเขาขี้เกียจ เอเดนอาซาอาจจะบอกว่าความสุขของเขาคือการกินดื่ม อันโตนิโอคาสซาโนอาจจะพูดว่าเขาย้ายมามาดริดเพื่อคั่วสาวๆนับร้อย ทั้งหมดนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขาฮะ เราก็ต้องเข้าใจพวกเขาด้วยว่าทั้งหมดนี้มันไม่มีอะไรผิดทั้งนั้น พวกเขาไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณอะไรกับวงการฟุตบอล หรือจะต้องชดใช้อะไรให้กับแฟนบอลอย่างพวกเรา หลักการง่ายๆของ Magico Gonzalez ก็คือการเล่นฟุตบอลให้สนุกครับ โดยเขาเคยกล่าวเอาไว้ว่า ผมไม่ชอบปฏิบัติกับฟุตบอลเหมือนว่ามันคืองาน เพราะว่าถ้าผมทำแบบนั้น มันคงไม่ใช่ตัวผม ผมแค่ต้องการเล่นฟุตบอลให้สนุก มาฮิโก้โบกมืออำลากาดิสในปี 1991 โดยย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดกับ FAS ก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในปี 1999 เขาสร้างสถิติลงสนามให้ทีมชาติเอลซัลวาดอร์ 62 นัด ทำไป 21 ประตู เขาไม่เคยได้แชมป์เมเจอร์รายการใหญ่ๆที่คนทั่วไปรู้จักกัน และเคยลงเล่นเวิลด์คัพรอบสุดท้าย 1 ครั้ง ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทีมตัวเองแพ้รวด 3 นัด แถมมันยังเคยมีข่าวร่ำข่าวลือหนาหูด้วยว่ามาฮิโก้ไปขับแท็กซี่ที่เอลซัลวาดอร์อยู่พักหนึ่งเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง แต่ผลงานที่มาฮิโก้ทิ้งไว้บนสังเวียนผืนหญ้า มันก็มากเกินพอที่จะดึงดูดให้พ่อค้าแข้งผู้ยิ่งใหญ่อย่างดีเอโก้ มาราโดน่าให้กลายเป็น FC และสร้างแรงบันดาลใจสำคัญบางอย่างในการเล่นฟุตบอล นั่นก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าคุณค่าของ Magico Gonzalez นั้นมันมีมากกว่าแค่เรื่องความสำเร็จ ชื่อเสียงเงินทอง หรือสโมสรที่เขาอยู่นะฮะ และคือเรื่องเล่าฉากเล็กๆของตำนานแข้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เอลซัลวาดอร์เคยมีมา หากแต่ในขณะเดียวกัน ก็ถูกหลายๆคนหลงลืมไป อย่างน่าเสียดาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากดกระดิ่งไว้ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ใน That Football That Moment ฮะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ